สบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสุคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกล เพื่อนๆ จ้า มา มา นี่ คอลลาเจน มากินคอลลาเจนชั้นดีนำโบเลยจ้า นี่นะ นี่นะ หนังงัวจ้าเพื่อนๆ ภาพยนตร์งัวจ้า เพื่อนๆ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ เป็นอัวลัวซะ นุ่ม นุ่ม นุ่มสู่ลิ้นขนาดเลยจ้าเพื่อนๆ มาจ้ำกินกับแจ่วบีขมๆ ขมอำลำ และก่อนที่จะไปสู่หลอกสู่ลิ้น เดี๋ยวโบสิมาขอถอนก่อนจ้าเพื่อนๆ เป็นไปบ่ได้คันบ่ถอน เฮ้ย สุดยอด ชื่นใจจ้าเพื่อนๆ มาจ้า ตอนแรกแหกหมาน นี่ นี่ แซ่บ ตอนสองจ้ะพี่น้องป้องปาย นี่ สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ แซ่บขนาด ขมอำลำจ้ะ ตอนใหญ่ๆ ตอนหนาๆ
Oh my god!
นุ่ม แจ่วบีหวดเลยเนาะเพื่อนๆ จ๋า หวดลงไปเลย นี่ บ่วงตักกินจ้า หอมป้อม
เด็กๆ ไปไอ้น้อง มีอีกไหมไอ้งามไส้
อุ้ย เผ็ดเพื่อนๆ จ๋า แจ่วบีขมอำลำอำลำ ผสมผสานกับคอลลาเจนชั้นดี หอมป้อม คอลลาเจน หอมป้อม ภาพยนตร์งัว แซ่บขนาดเลยเพื่อนๆ จ๋า นุ่มสุดๆ เลย แจ่วบีก็ขมอำลำอำลำ ขมตายบ่เอาเรื่อง
Oh no!
หนังงัวนุ่มนุ่มพี่น้องจ๋า นุ่มสู่ลิ้นขนาดเลย ยาฮู คักสุดอกสุดใจขนาดเลยพี่น้องจ๋า
เด็กๆ ไปน้อง